เดี๋ยว เอาน้ำไปให้แขกก่อน มีแขกมาเยี่ยมครับ มาซะมืดค่ำมืดดึกดื่นเลยครับพี่น้อง ไปดูกัน เดี๋ยวจะพาไปดูครับ ว่าเป็นใครมา โทรมา เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นใครนะ โอ้ยทำไมกล้องมันไม่นิ่งเลย นี่ยังอ่ะ อ่ะ ยางเซียนเท่าไหร่ก่อน สี่พันเก้าห้าสิบ <coughs>
ดึกเลย
โอ้โหสวัสดีครับพี่โอ้ยมาอะไรดึกดึกดื่นๆเนี่ย
โอ้ไกลเนาะไม่ใช่ไกลๆเลย
โอ้พี่วุฒิ ได้ข่าวว่าไป ไหนเป็นนครปฐมด้วยเหรอ
ไป ไม่ได้ไป
เหรอ
พี่เปิดอะไรเนี่ยแฟลตเหรอ
เออเปิดแฟลช
อะไรนี่น้ำ
ไม่เมื่อกี้ผมเดินมามืด
เพิ่งกินมาเมื่อกี้
ๆเหรอ โอ้สาวลำวงมาจากไหนนี่ <laughs> เอา ครับไปเดี๋ยวเข้าไปดู
ไป
จะจะได้ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนึง
ถือหน่อย
เออ
มาดึงก็ให้
เพราะว่า
สาวคนเล็ก
อ่าน้องมันยังไม่เข้ามาวันนี้เพราะว่ามันต้อง มันต้องน่าจะเซตตอนกลางวันเพราะว่าต้องขับคนหนึ่ง
บอก
คนหนึ่งเซตไปด้วยขับไปด้วย
พรุ่งนี้นะ
ก็ไม่รู้ว่าน้องมันจะเข้ามาพรุ่งนี้กี่โมง
เหรอ
ครับแต่ว่าพรุ่งนี้ผมต้องเดินทางไปอุบล
เอาพี่ไปทำไมอุบล
ไปซื้อปุ๋ยพี่
ฮะ
ไปซื้อปุ๋ยรถอยู่นี่รถอยู่นี่เอ้า
ไหนเอาย้ายแล้วเหรอ
นี่ไงรถออกมานี่ เดี๋ยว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 เมื่อกี้ผมเปิดไฟไว้พอดีพี่เขาปิดไฟ เดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนแป๊บนึง อ่ะพี่วุฒิมาครับก็เดินทาง มาจากบุรีรัมย์เลยใช่ไหมพี่
มีสปอร์ตไลท์ไหม
นี่ไง เปิดอยู่ จะเปิดไฟอยู่นี่ไง ก็ขัดยาไว้เลย
อันนี้ขัดยาแล้ว
ขัดยาแล้วเหลือเหลือเคลือบ เหลือเคลือบกับล้าง
อันนี้ปิดสนิทหมดแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้กดสนิทดิ
ไม่ได้กดปิดใช่ไหม
ครับเดี๋ยวเปิดฝาหน้าให้พี่วุฒิดูก่อน
เปิดเปิดเปิดดู
ดูคอมเมนต์เดี๋ยวละคอมเมนต์เนี่ย
โอ้ย
<laughs> นี่ครับตอนนี้ก็ ภายในห้องเครื่องก็เสร็จหมดแล้วครับไม่มีอะไรแล้ว
เสร็จหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ที่เหลือก็
ท่อนงท่อน้ำก็ใส่หมดแล้ว
มาหมดแล้วครับที่เหลือก็แค่ไอตัว เซตระบบนี่แหละ เพราะว่าต้องรอช่างนิ้งคนเดียว
อืม
หนิงเขาเก่งเรื่องระบบไฟนะครับ อ่ายางเช็ดแล้ว
แบตนี่แบต ของเดิมใช่ไหม
แบตลูกเดิมพี่เขาไม่ให้
เดิม เขาไม่ให้เพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้แตก
ใช่ ไม่ได้เสียหาย ไอ้ที่มันหักนี่มันเป็นเพราะฝีมือผม ผมยกขึ้นยกลง
อ๋อหักเลย
หักเลย <laughs> หนักอะโอ้สูงด้วย ยกขึ้นท่วมหัวเนาะ แล้วก็
ไอ้ฟ้านี่ก็เปลี่ยนใช่ไหม
เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยน
ดีแล้ว
นี่
ตอนแรกเป็นหนูแทะ
หนูหนูกัด หนูกัด แล้วก็ว่าเกิดความเสียหายจากการเฉี่ยวชนพอดี ก็เลยได้เปลี่ยนพี่พุทธได้เปลี่ยน
เหมือนเดิมเลย
เอาลองสตาร์ทดู เจ้าของรถ เอาเลิกเอาชัยหน่อย ถึงจะได้ยังไม่ได้ขับก็ลองสตาร์ทดูก่อน นี่ครับ ดัมซิ่งดิน ก็ เป็นเป็นเดือนที่ดีนะ ถือว่าเป็นเดือนที่ดี
เดือนเดี๋ยวเอาเดือนเดือนหน้า
เสร็จทั้ง เสร็จไม่พูดถึงอะถือว่าเป็นเดือนที่ดี
ก็เดือนหน้าเป็นวันแม่ไง
อ๋อ
เดือนเอาเดือนหน้าดีกว่าสิงหาเฮ้ยใช่ไหม
เสร็จทั้งเอ่อ รถดัมเสร็จทั้งรถกระบะเลย เดือนหน้าเดือนสิงหาดิพี่
สิงหาไงเดือนสิงหาไง
เออวันที่สิบสองสิงหา พาแม่มารับเลยป่ะ เอาแม่เป่งมาเลยไหม
เดี๋ยวไม่ว่ามาหรอก
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับช่อง ครูนิน นี่ครับ เดี๋ยวให้พี่วุฒิลอง ไปสตาร์ทเครื่องดู แต่ก็
คือตอนนี้ก็ขับได้แล้วใช่ไหม
ขับได้แต่พวงมาลัยหนัก หนักอึ้งเพราะว่ามันต้องจับคู่ปลดรหัส ตอนแรกอ่ะปลดแล้วกับพี่เก่ง แต่พอดับเครื่องมันก็คืนมาอีกเพราะว่า ระบบ เขาเรียกว่าอะไรเรดาร์ใช่ไหม ความ balance ของของกล้องบนอ่ะมันยังไม่ได้ติดตั้งกระจกไงตอนนั้น มันก็เลยกลับมาเหมือนเดิม กล้องมันไม่ยอม มันคือกล่องมันไม่ยอมรับอ่ะถ้าถ้าเกิดว่าไม่ติดกล้องตัวนู้นอ่าก็ร้านกระจกเขาแนะนำนะพี่ พี่ต้องดูแลรักษาไอชุดเรดาร์ให้ดีๆ เนี่ยชุดกล้องเรดาร์ข้างหน้าเนี่ย ชุดหนึ่งหกหมื่น เนี่ยเฉพาะไอชุดกล้องที่ติดอยู่หน้ากระจกพี่เนี่ย
ครับ
เฉพาะกล้องชุดกล้องอย่างเดียวหกหมื่น
โอ้
บอกแล้ว
หกหมื่นเลยเหรอกุญแจอยู่ไหนพี่
หกหมื่น โอ้อยู่ในรถครับไม่เคยถอด
ฮะ
ไม่เคยถอดอ่ะอ่ะ
ไม่เคยถอดเลย ไหนส่องส่องไฟหน่อยพี่
ลองเลย เอาเลยครับพี่สตาร์ทเลย
เอ้
อ่ะ
ยจะได้ครับอีกครั้งแล้วโอ้ย
อ่ะ พี่วุฒิบอก วันนี้ก็ผมก็มาไล่น้ำมันเบรกให้
กดปุ่มสตาร์ทหน่อยนะ ดิ
นี่ไง โอ้โห
โอ้ลืมลืมลืม
จนลืมรถตัวเองเลย
ลืมแล้วก็
โอ้
กดแต่กดแต่รถเก๋งเนาะอืม
<laughs> มามามั่วอยู่ตรงนี้นี่
รถเก๋งอยู่ตรงนี้
อ่า เอาเลยพี่สตาร์ทเลย
นี
นี่่เสียงนิ่มเลย
เอาเปิดเพลงทำไมเนี่ย ใครเปิด
อ่ะปรับเบาะขึ้นให้พี่วุฒิหน่อย ไฟฟ้าทำงานปกตินะครับ
อะไรกระพริบอยู่นะพี่
ก็แอร์แบ็กครับ
อ๋อแอร์แบ็ก
นี่ไฟฟ้าก็ที่ที่มันกระพริบนี่ก็คือแอร์แบ็กเห็นไหม แอร์แบ็กก็ต้องมาจับคู่แอร์แบ็กตอนนี้
เบรกเบรกมือไฟฟ้ายังก็ยังไม่ทำงานใช่ไหม
แล้วก็ลื้อลื้อ ทำแล้วนี่ไง
เหรอ
เนี่ยมันจะบอกเบรกไม่ทำงานหมด พอพี่กดปุ๊บมันจะหายลองมันก็ เออ เอ่อพี่เก่งก็บอกว่าถ้าเกิด set rack ลงตัวปุ๊บพวก ระบบเบรกระบบระบบล้อมันก็จะจะจะปลดออกพร้อมกันหมดเลยเขาบอก
อืม
แต่ว่าเบรกมือก็ทำงานแล้ว
อ่า
อืมเกียร์ก็เข้าได้ปกติแล้วพี่ อืม
อืม
แอร์ เย็นฉ่ำไหมเย็นไหมมี เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าใช้น้ำยาแอร์ยี่ห้ออะไร เบอร์อะไรก็ อาร์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่ เอ นะครับมันมี เอ ตามหลังด้วย นะใครที่อยากจะไปลองซื้อมาใช้ดูก็ ไปซื้อมาแล้วกัน นะครับ ถ้าเป็นน้ำยารุ่นเก่ามันจะไม่ฉ่ำ ก็ลองเปิดไฟฉุกชงฉุกเฉินดูพี่มันให้มันติดหมด
เอ้าโฟวิวไม่ติดเลยพี่
ฮะ ไหน นั่นไงก็ติดแล้วโถย
ไม่มันต้อง หมุนเนี่ย ต้องกดใช่ไหม
พี่ เออพี่ต้องกดดิพี่ พี่เออโหยแค่สามเดือนเองทำเป็นลืมเขา
ผมลืม ไม่ใช่มันหมุนได้เหรอ
มันเขาต้องมามาเซตก่อน
อืม
น้องมันจะเซตให้ก่อน เนี่ยเห็นไหมมันมันสลับให้แล้วนั่นน่ะโฟวิวมันทำงานนั่นน่ะก็คือมันสลับแล้ว
อืม
อืม แต่ไอ้หมุนหมุนผมไม่รู้ว่าคืออะไร
ไม่หมุนหมุนปรับโหมด
ปรับโหมดใช่ไหม
ใช่
เออเนี่ย มันก็จะเด้งเด้งอะไรอะโหมดการขับขี่
โหมดไม่มี
เนี่ยระบบอะไรไม่รู้นั่นน่ะ
โอ้ยังเลย
เออก็รอให้มันเซ็ต
อืม
รอให้มันเซ็ตเข้า
โหมด การขับขี่ไม่ทำงาน
ก็น้องมันก็บอกอยู่ว่าถ้าเกิดจับคู่ rack ไฟฟ้าไม่ได้พวกนี้มันจะไม่ไม่ปล่อยข้อมูลเลยกล่องมันอัจฉริยะมาก แต่คนที่มาปลดให้ผมเนี่ยโคตรอัจฉริยะเลย <laughs> น้องมันทำได้อันนี้ต้องยกเครดิตให้ช่างหนิงครับ พวกนี้มาหมดแล้วนะ โอ้ดูกดผิดกดถูก นี่ถ้าไปปีหนึ่งนี่อยู่แปดเดือนเหมือนเขานี่คง <laughs> ลืม
โอเคโอ้กุญแจบ้านมันก็ยังอยู่
อยู่ผมจะเอาไปไหนล่ะพี่ <laughs> มีอะไรอยู่ในนั้นน่ะ ทองคำหนักสิบกิโลกรัมเปล่าจะไปเปิดเอา นี่ครับ ก็ มาอยุธยาใช่ไหมวันนี้ ก็เลยเตลิดมาถึงนี่เลย
ผมไปสุพรรณมา
ไปสุพรรณ
ใช่
อ๋อ
รถไฟ
นี่ครับ พาคุณนิน เที่ยวช่วงวันหยุด
เครื่องก็ เปลี่ยนสายพานทำมิ่งใหม่เนาะ
ใช่ครับสาย timing สายพานหน้าเครื่องเห็นไหม
อืม
สายพานหน้าเครื่องก็คือสายพานแอร์
เป็นแอร์ใช่ไหม
ครับมีสายพานแอร์สายพานปั๊มน้ำที่เปลี่ยนมีอยู่สามเส้นที่เปลี่ยนครับ
เหรอ
มี timing มีสายพานแอร์แล้วก็ สายพานปั๊มน้ำ นะ
ที่กดไฟผ่าหมากดู
อ่าเดี๋ยวเปิดไฟพามา อึ๊บ นี่ นี่ ไฟสูงเห็นไหมครับ นี่ไฟสูง ตอนนี้ระบบไฟเซ็ตลงตัวหมดแล้ว ตอนนี้ไฟตัวเนี้ยดีกว่าตัวเก่าหน่อย
เหรอ
ถ้าตัวเก่ามันไม่ผ่านระบบ อ่า อะไรนะ อ่า เขาเรียกว่า
อ่าระบบอะไร
ที่ว่าขนส่งอ่ะ เขาแจ้งอ่ะเออ
อ๋อ
แต่ตัวเนี้ย
ใช่มันส่งจดหมายมาหาผมอยู่
พอเราเปิดปุ๊บ พอเราเปิดปุ๊บตัวเนี้ย มันจะปรับ ถ้ามันรถมันสูงใช่ไหม แล้วมันมองจากระดับรถคันข้างหน้าปุ๊บ มันจะกดลงทันทีเลย มันจะลงเองมันฟืดเลย
อันนั้นก็ลง
ฮะ แต่ว่าลงแต่ลงไม่เหมือนกัน
บอก
อืม ลงไม่เหมือนกัน นี่
ตอนนั้นมันส่งจดหมายไปหาผมอยู่ว่าให้มาแก้ไข
ให้มาเปลี่ยนไฟใช่ไหมเปลี่ยนโคม
ใช่ แต่ผมไม่ได้
อย่าลืมนะพี่ ไฟสองข้างนี้เกือบแสนนะ สี่หมื่นแปดพันหกร้อยบาท
อย่าอย่าขับใกล้รุ่นนี้นะ
ต่อ ต่อดวง
อย่าขับใกล้รุ่นนี้ ผมบอกเจตรงๆเลยหมดเท่าไหร่แล้วนะ
<laughs> แล้วคุณ แล้วคุณจะเจ็บตัว
มีบ้านหมดบ้านมีรถหมดรถมีนาหมดนา
ฮะ บอกราคาได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
แต่ก็โหดเหมือนกัน
หมดเยอะ
อืม
รู้ว่าเยอะ
อันนี้อันนี้
แค่แค่ชุดหน้าโหดแล้ว
อันนี้ไม่ขอบอกราคาซ่อมนะครับเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของประกันเขา
เออ
เออ
ไม่ต้องบอกราคาต้มได้แต่
อืม แต่ว่ารู้ เรารู้ เรารู้กัน
คือกันได้เยอะนะคะ
อ่ารู้กันได้
เยอะหมด
ก็
อืม
คือ
เยอะ
คือพี่วุฒิ พี่วุฒิบอก คือถ้าประกันจะขาดอีกอาทิตย์หนึ่งต้องไปต่อก่อนเลย <laughs> พี่ทีนี้ต่อนี่พี่ พี่เปลี่ยนมาเป็นนี่เลยนะ พี่เปลี่ยนมาเปลี่ยน เปลี่ยนมาเป็นโตเกียวเลย จบ เรายอมข้ามค่ายไปเลยนะ แต่อยู่ในเครือเหมือนกัน แต่ก็อยากแนะนำให้พี่วุฒิใช้เป็นกรุงเทพหรือโตเกียวมากกว่านะครับ อันนี้ อันนี้พูด พูดออกสื่อเลยนะครับ เพราะว่าตัวผมเองอ่ะ คือเราอยู่ในเครือประกัน เราอยู่ในอู่ เราทำงานเกี่ยวกับประกันเนี่ย เราจะรู้ว่าประกันไหนเขา take care ได้ใน ในเกรดที่ A B C D
พูดได้ใช่ไหม
พูดได้ พูดได้ ตัวนี้พูดได้ ก็คืออู่อ่ะ อู่หรือลูกค้าจะเป็นคนประเมินระดับของบริษัทประกันนะ ไม่ใช่ประกันประเมินกันเองนะ คือการที่เราจะยอมรับบริษัทประกันแต่บริษัทเนี่ย ก็คืออยู่กับการใช้ของเรา แล้วก็การที่อู่เป็นคนซ่อมเนี่ย ว่าประกันเนี่ยเขาจะจ่ายอะไรมาเร็วไหม เขาจะ take care เราดีไหม ประกันของพี่วุฒิเนี่ยก็โอเคนะครับ ถือว่าดี ถือว่าผ่าน แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าแล้วแต่ แล้วแต่บริษัทนะครับ
ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์
แล้วแต่บริษัท ใช่
คนด้วยเนาะเพราะว่า
แล้วก็กำลังทรัพย์ของผู้ซื้อประกันด้วย
ใช่
แต่อย่างพี่วุฒินี่ผมก็อยากจะแนะนำนะครับ
แต่ตอนแรกที่เปลี่ยนอ่ะ
อ่า
เพราะว่า ยางแตกบ่อย
อ่า
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นอันนี้ เพราะว่าเขาเคลมยางให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า เคลมได้เคลมได้ เคลมได้
แต่บริษัทอื่นจะครึ่งเดียว
ใช่ใช่
มีบริษัทนี้บริษัทเดียวที่เคลมยางให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลย
อืม ก็นั่นแหละผมถึงบอกว่ามันอยู่ที่เงื่อนไข
ก็เลยเปลี่ยน อืม
อ่า
ก็เลยเปลี่ยนมาใช้อันนี้
อืม
พอเปลี่ยนมาปุ๊บยางไม่เคยแตกอีกเลย
เออ <laughs> พอยางไม่เคยแตกแต่กลับเป็นอย่างอื่น นี่ครับ สิ่งที่รอนานที่สุดนะครับ ก็ที่มาล่าสุดเลยคือมาเมื่อวาน ก็จะเป็นตัวล็อกตัวนี้ นี่คุณนิน เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยพลาสติกตัวเนี้ยตัวเดียว นี่ อ่า ซึ่งท่อน้ำเนี่ย ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเขาส่งมาให้เราช้านะ เนื่องจากเกิดจากการเข้าใจผิด เขาคิดว่าไอ้นี่คือท่อน้ำบน
อืม
นี่เขาคิดว่าตัวนี้ท่อน้ำบน เขาก็เลยส่งตัวนี้มาจากกับกระปุกหม้อพักน้ำเนี่ย แต่มันไม่ใช่ อ่า ท่อน้ำบนก็คือท่อตัวนี้ครับ ท่อน้ำบน ส่วนท่อน้ำล่างก็คือตัวที่อยู่ข้างล่างเห็นไหม นั่นคือท่อน้ำล่างเนี่ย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 ท่อน้ำล่าง อันนี้ท่อน้ำบน แต่ว่าทาง คนจัดอะไหล่เขาเข้าใจผิด เขาก็เลยมองว่า เขานึกว่า อัน อันเนี้ยคือท่อน้ำบน ส่วนอันนั้นคือไม่ได้เกิดความเสียหายไม่ใช่ พวกนี้ก็เปลี่ยนใหม่ อันนี้มา มาด้วยกันเลยทั้งแผง มาทั้งแผง ตัวที่
อันนี้ก็เปลี่ยนเหรอคะ
เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ ข้างหน้าเปลี่ยนใหม่หมดเลย ซากอยู่ท้ายรถ อืม
ฮะ
เป็นอย่างนี้ มันจะมีตัวเคลือบ
เออหนูก็ว่าตอนแรกไม่มี
ตัวคอ มี เพราะว่าของใหม่ไม่มีได้ไง อันนี้ประกันให้ของใหม่เลยนะครับ
อืม
ก็ใส่เข้าไปเรียบร้อย
ใส่มาก
อืม ไม่ออกสักที
ออก ตอนซื้อตอนชนชนงวดแรกอ่ะที่ชนเลยอ่ะไม่ออก
<laughs> เออ อ๋อ เออใช่ใช่
ออกงวดถัดไป
ใช่ใช่ มาออกงวดที่หลัง
อืม
อืม ตอนที่ชนน่ะไม่ออก มาออกงวด งวดถัดมา มาออก
ตอนที่ซื้อหนักๆอ่ะไม่ออก
เออ
พอไม่ซื้อออก
โผล่มาตามหลังเลยใช่ไหม แต่ไม่แน่ครับ อาจจะออกวันที่รับรถก็ได้ วันที่มา มาเอารถ พี่วุฒิบอกว่า
เดือนหน้าค่ะ
พี่วุฒิบอกว่า ขอเอาเป็นเลิกชัยงามดีตอนเดือนหน้า เป็นเดือนของ ของวันแม่แล้วกัน
เดือนหน้าไอ้พี่
ฮะ
ก็มันก็ใกล้แล้วเนี่ย
ใกล้แล้ว อีกแค่สิบกว่าวันพี่
ไม่ถึง
อืม
นะ
วันนี้วันที่ยี่สิบ
วันนี้ก็เท่าไหร่วันนี้ยี่สิบห้า
เจ็ดแล้ว
วันแม่ตรงกับวันอะไร สิบสองสิงหาตรงกับวันอะไร ก็ต้องมาสองคน
ใช่ก็ต้องมาเอา
อ่า
ก็นั่งเครื่องมาก็ได้
ผมก็ต้องเฮ้ยนั่งรถบัสมา
อุ้ยไม่เอา
เออ
ให้พี่ลองปิดฝากระโปรงให้สนิทเลยพี่
โอเค คือ
โอ้แค่นี้ก็ผมก็พอใจแล้วครับถูกใจแล้วเหมือนเดิมแล้ว
ปลื้มแล้ว <laughs> หลายคนหลายคนมา คอมเมนต์มาถามบอกอุ้ยคนในครอบครัวหรือเปล่าบอกไม่เกี่ยวนะครับรถไม่ว่ารถคันไหนที่มาทำที่อู่เรามาตรฐานเดียวกันหมดแต่มันก็มันก็แค่ว่ามี ในการ take care มันก็จะต่างกันนิดนึงถูกไหม เออก็คือ เรากินอยู่ด้วยกันเนาะ
ของเดิมใช่ไหมพี่
ไหน
ปัดน้ำฝน
ใหม่อ๋อของเดิมไอ้ปัดน้ำฝนของเดิมพี่เขาไม่ให้ไม่ได้เกิดความเสียหายเขาไม่ให้ นี่ก็
กระจกนี่เป็นกี่ชั้น
สองครับสองชั้นครับกระจกสองชั้น
สองชั้น
ก็ มามายังไงเขาก็ให้อย่างนั้นฟิล์มหกสิบครับ
ฟิล์มหกสิบใช่ไหม
ได้ฟิล์มใหม่เลย ของพี่วุฒินะครับฟิล์มก็เขาติดมาให้ใหม่ บริษัท อ้อมใหญ่กระจกรถยนต์ นะครับ เอื้อ
จัดหนักหน่อยครับพี่
อืม
เก้าหมื่น
<laughs> นี่ ก็
เหมือนเดิม
ถึงไม่ได้มาดูตอนเขาเซตระบบก็ ก็ยังได้มาสตาร์ทเครื่องก็โอเคนะพี่นะ
อืมใช่
ใจชื้นขึ้นมาแบบคือรถมันตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่า
ใช่
หลังจากนี้ก็ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนยางน่าจะเป็นวันจันทร์น่าจะไปเปลี่ยนยาง
วันจันทร์ใช่ไหมเปลี่ยนยาง
เอ่อพี่เขียวโทรไปเช็คราคายางแล้วตกเส้นละ สี่พันเก้าร้อย เท่าไหร่วะ สี่พันเก้าร้อย
ประมาณนั้นเหรอ
อืม สี่พันเก้าร้อย แล้วก็ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ หรืออะไรนี่แหละผมจำไม่ได้ อ่าของกู๊ดเยียร์เลย
พูดเยียร์เลยวะ
ครับแถวกู๊ดเยียร์แต่ว่าถ้าอยากได้ถูกกว่านั้นก็ต้องเป็น อ่ายี่ห้ออะไร
อันเดิมเหรอ
ใช่ใช่เอายี่ห้อเดิมของเขา
อันเดิมของเราคุณเดียวเหรอ
กู๊ดเยียร์ครับแต่ว่า
พูดเยียร์เลย
ยางเส้นนู้นอ่ะจะต้องเอาขึ้นเป็นยางอะไหล่แล้วเอายางอะไหล่ลงมาใส่ ยางเส้นนั้นแทน อ่าความ balance ของรถมันค่อยจะได้กัน เพราะว่ายางเส้นหลังฝั่งซ้ายพี่วุฒิจะเตี้ยกว่า ห้าเซน นะครับ เพราะว่าถ้าอย่าลืมนะว่าพอเราเปลี่ยนยางใหม่ดอกยางมันหนาขึ้นใช่ไหมมันก็จะสูงรถมันก็จะสูงขึ้นอีก อ่ามันจะล้อหลังมันจะไม่เท่ากันทีนี้ รถมันก็จะดูเหมือนแบบท้ายเอียง มันก็ต้องเปลี่ยนให้เท่ากัน แต่เดี๋ยวเอายางอะไรพี่วุฒิลงมาใส่ครับนี่เอาสำรวจก่อนพี่ ยิ้มออกแล้ว <laughs> โอ้แคปชั่นแคปชั่น นี
ไปอีก
่
ตรงนี้แหละ
<laughs> โอ้ยนี่สวยเลยเนี่ย โอ้กล้องแจ่มมาก
ตั้งเวลาทำไมเนี่ย
ก็ตั้งเวลาเวลานี่ไงพี่
เวลาถ่ายเองไง
ถ่ายคนเดียวไงวิ่งไม่ทันไงต้องวิ่ง <laughs> อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็พี่วุฒิอุตส่าห์เดินทางมา
พี่จะกลับคืนนี้เหรอ
กับพรุ่งนี้
อ๋อกลับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เช้าพี่
อ๋อพรุ่งนี้เช้า
ครับผม
พรุ่งนี้เช้า